มดที่สร้างปัญหาทางอ้อมกับต้นไม้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากใช้พรีโมเทคมดก็แสดงอาการแบบนี้คุณหนึ่งจะพาไปดูว่าก่อนใช้พรีโมเทคนั้นหลายคนตรงนี้เห็นไหมว่ามีมดดำเกาะอยู่เต็มไปหมดมันคือพาหะที่นำทั้งเชื้อโรคและยังนำพวกเพลี้ยหรือแมลงและสิ่งนั้นก็เกิดผลเสียกับต้นไม้ของเราที่ปลูกด้วยแหละคุณหนึ่งจะพาไปรู้กับออร์แกนิกชนิดหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติจัดการเพลี้ยและยังจัดการพวกมดต่างๆ ได้ด้วยรวมถึงแมลงหวี่และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณหนึ่งได้ฉีดพ่นไปโดนบริเวณกลุ่มมดมันจะแสดงฤทธิ์ภายใน 24 ชั่วโมง นี่คือพรีโมเทคขวด 500 ml จะใช้ 50 ml ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นไปเป็นประจำ ควรฉีดพ่นในบริเวณที่ระบาดเป็นประจำทุก 2 วันหรือทุก 3 วัน หลังจากฉีดพ่นผ่านไปจะเห็นเลยได้ว่าในบริเวณที่มีแมลงหรือมดอาศัยอยู่ คุณจะเห็นผลได้ดังที่ปรากฏเห็นตรงหน้านี้เลย แต่คุณหนึ่งต้องขอบอกก่อนนะว่าเจ้าพรีโมเทคที่เป็นสารสกัดธรรมชาติออร์แกนิกขวดนี้ มันไม่ได้คุมพื้นที่หรือขับไล่มดไปหรอกนะ มันจะแสดงผลเฉพาะที่ฉีดโดนตัวเท่านั้น หรือบริเวณพื้นที่ที่มีมดอยู่นั่นเอง ใครที่รับได้ตรงนี้ก็สามารถเอาไปฉีดที่